เปิดไหม
ตาเอ ตาเอ สวัสดีครับ
จ้า จ้า มื้อนี้เราสองคนก็จะมาเฮ็ดเมนูอีกแล้วนะจ้า แล้วตอนนี้เรากำลังรอมันเป็นรถ รถซื้อของ รถขายของเนาะ รถขาย
รถพุ่มพวงนะครับเนาะ
ค่ะ เป็นรถที่เพิ่นเอาของสดมาขายยามมื้อเช้าทุกมื้อทุกมื้อเนาะจ้าเพิ่นจะมีฉายาว่าของแท้
ครับ
ตอนนี้เรากำลังรออยู่ ซึ่งบ้านเรามันเป็นบ้านนอก มันบ่ค่อยมีของสดสดหลายปานใดเนาะ เราก็จะท่าซื้อนำเพิ่น
แม่นครับ
มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูอิหยังคะ
ยำปลาทูครับ
จ้า เป็นเมนูของภาคเหนืออีกแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเมนูภาคอีสานส่วนมากมันจะมีปลาแดก
<laughs>
ซึ่งตอนนี้มิ้วกำลังให้นมลูกอยู่ก็เลยยังบ่ทันได้อยากกินของดอง เพราะว่าลูกเพิ่งได้3 เดือนเองเนาะจ้ะ
ครับผมจะเป็นจะได้เรารอไปติดตามชมกันนะครับ
โอเคค่ะ
ไปกันเลย
จ้า มาฮอดแล้วจ้ารถของสดของเราเพิ่นมีฉายาว่าของแท้เนาะจ้า
จวดปื้มแล้วนี่จวดปื้มแล้วนี่
จวดบึ้มจวดบึ้มหมู่เด้เพิ่นว่า
เพื่อปึ้ม
ลูกเพี้ยนลูกเพี้ยน
มื้อนี้มีหยังแหน่พ่อ
เดี๋ยวนี้ฉันไม่เจอหยังเขาบอกแม่ก็ได้แม่สิโทรสั่งแล้วบ่ค่อยให้
หลายอย่าง
จ้า
เพราะมันนี่ของหวานเราบ่เหลือหยังขึ้น
มีหมักแตงน้อยบ่มื้อ
เขาบักแตงใหม่เมื่อแล้วครับบักแตงเมื่อ
แตงน้อยหมด
บักไปหมดแล้วเดี๋ยวแต่บักเกียตุง
อืม
เสียปอบ่
เมื่อแล้ว
ปลาทูมีบ่ปลาทู
ปลาทูเดี๋ยวอยู่เข่งหนึ่ง
เอาปลาทู
ปลาทูเข่งหนึ่ง
ครับมัมถุงหนึ่ง
มา
นี่จ้ะเมนูมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดยำปลาทูเหลือเข่งหนึ่งพอดี
มัมเหลือถุงหนึ่ง
ครับ
มันจะมาทำยำปลาทู แต่ว่าผักบ่มี
ขนมหวานเราบ่เหลือจักกันละ
ขนมมัดแม่ขนมมาหลายมื้อนี่
กินอิหยังกับน้อ
นี่กับข้าวสิเก็บอันซื้อเจ้าไว้ตุ้นใส่ตู้เย็นไว้อยื่นนะ ตุ้นใส่ตู้เย็นไว้ก็เลย
บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวเราไปหาผักอยู่หม้องอื่นก่อนเดี๋ยวอันนี้เอาปลาทูเหลือเข่งหนึ่งพอดี
นั่นเนี่ย
จ้ะจักบาทนี่พ่อ
20ครับ
20 บาท
แล้วอื่นเราบ่มีว่าสิมาเบิ่งขนมหวาน
พักเหมือนแม่โอเคครับ
แม่นอยู่ผัก
ผักหมด
เดี๋ยววันหลังนะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หรือต้องการหยัง
ขอบคุณครับ ครับตอนนี้ก็มาเก็บ ต้นหอมนะครับเนาะเอาไปใส่เมนูกับข้าวของเขานะครับ นี่นะครับ ต้นหอม ครับ ไปเอาไปทำกะเพรากันเลยดีกว่า ครับผมตอนนี้เขามาดังไฟนะครับเนาะเพื่อจะได้ ทำอาหาร ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ครับผมหลังจากดังไฟติดแล้วนะครับเขาก็จะได้เอาปลาทูนะครับ มาต้มนะครับเนาะ ใส่น้ำก็ไม่ต้องใส่น้ำครับแค่พอท่วมตัวปลาก็พอนะครับเนาะเขาก็จะต้มไว้นะครับ หม้อน้อยไปหน่อยนะครับ น้อยกว่าเตาไฟนะครับเนาะ ก็เป็นอย่างครับต้มได้นะครับเนาะ ครับผมเสร็จแล้วเขาก็เอาฝาหม้อปิดไว้นะครับเนาะ ปิดไว้ ครับผมตอนนี้ปลาก็ น่าจะสุกแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วโอเคเดี๋ยวเขาก็จะเอาลงกันเลย ครับผมอันดับแรกครับ ผมก็จะมาตำพริกก่อนนะครับเนาะก็จะมีพริกดิบจีนะครับเราก็ใส่ลงไป ก็จะมีกระเทียมนะครับ พริกนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดหลายนะครับเนาะ เขาก็จะตำเลยนะครับโขลกไปเลย เสียงลูกเบาให้นะครับเนาะได้ยินกันพองก็ <laughs> ให้งงแงครับบัดรับ แม่ มันก็อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำพุ่นนะครับเนาะ โคก็พอให้มันละเอียดนะครับเนาะไม่ต้องละเอียดล่ำก็ได้ครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับเนาะ ครับผมโคกก็ หลังจากโคกเสร็จแล้วเขาก็ใส่ กะปินะครับเนาะกะปิ ใส่ลงไปเลย ครับผม โอกะปิลงไปเสร็จแล้วนะครับเนาะเขาก็จะได้ โอเคนะครับ ครับน้ำต้มปลาครับเขาควัดพริกลงไปใส่ในนี่เลยนะครับเนาะ ครับ เอาไปใส่เลย พริกที่เขาตำตะกี้ครับเขาไปใส่นี่เลยครับแล้วก็คนนะครับเนาะ ปลาเขาก็ซับให้มัน ออกอันแบ่งออกนะครับเนาะปลา แล้วแต่คนชอบครับบางคนก็ใส่เป็นตัวเลยครับเนาะแต่ผมก็จะซับออก เพื่อให้มันซึมเข้าในเนื้อนะครับเนาะน้ำของเขา ครับ ซับออกนะครับเนาะ มันก็จะได้กินง่ายด้วยนะครับถ้าซับออก นี่ครับ ก็เติม ผงนัวนะครับเหมือนเคยนะครับเนาะ เติมผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> นะครับ โอเคครับเขาก็ ถ้ามันยังแบบเค็มนะครับเขาก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับเนาะ ไม่ต้องใส่หลายครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ใส่ หอมป้อมซอยนะครับพริกผักป้อมหรือว่าผักป้อมซอยนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็คนนะครับเนาะ คนคนคน
คุณพ่อทำกับข้าวเหรอครับ
ครับผม นี่ครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ว้าว รับรองอร่อยแน่นอนครับ
มาเลยสนใจดี
จ้าเอ๋ <laughs> กล้องหวานครับลูกบ่าวอยู่เอากล้องเลยเร็ว
คนขี้ให้ คนขี้ให้
<laughs> ลูกบ่าวนะครับเนาะ เดี๋ยวน้องกระตังนะครับกำลังจะได้3 เดือนนะครับเนาะ ตอนนี้กำลัง อ้อแอนะครับเนาะ <laughs> อ้อแออ้อแอ เจ้าเอ๋ ครับผม โอเคนะครับก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะไปนั่งกินกันเลยนะครับเนาะไปกันเลย ครับผมก็เสร็จไปเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูยำปลาทูนะครับนี่ครับ ยำปลาทูนะครับเนาะ
เป็นตาแซ่บ
โอเคครับ
หอมๆจ้า
เขาก็จะมากินกันเลยนะครับตอนนี้
ต้องตักแบ่งก่อนนะจ้ะเพราะว่าเราเฮ็ดให้ทางครอบครัวกินเลยเพราะว่าถ้ากินก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นเศษเป็นเงียนเนาะ
ครับ
เป็นเงียนคือเป็นเศษกินเหลือกินมันก็จะบ่ดีเนาะจ้ะ น่ากินน่ากินจ้า ยำปลาทูเป็นอาหารภาคเหนือเนาะจ้าอาจจะถามว่าเฮ็ดมา3เมนูแล้วเป็นหยังคือบ่มีอาหารอีสานเลยเพราะว่าเมนูอีสานกำลังคิดจ้ะพอดีว่ามิ้วให้ลูกกินนมอยู่ก็เลยยังบ่ทันได้อยากกินของหมักของดองเพราะว่าเมนูอีสานส่วนมากจะเป็นใส่ปลาแดกเนาะจ้ะก็เลยยังบ่ทันได้อยากกินนั่นเอง
โอเคนะครับเขาก็มากินกันเลยลงมือกินเลยดีกว่าอยากกินข้าว
<laughs> ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็อากาศร้อนๆเนาะมื้อนี้อากาศร้อนถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ร้อนแดดร้อนมากเลย
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงสายๆ
ครับผม ชิมกันเลยครับเนาะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะแต่ว่า
ลำลำ
ตอนนี้ข้าวเหนียวก็เริ่มจะบ่ร้อนแล้วล่ะ แซ่บบ่
ลำลำอร่อย เสียงลมห่วยๆนะครับลมอาจจะเข้ากล้องนิดนึงนะครับเนาะ
แซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะมีวิธีทำ ก่อนหน้านี้ให้อยู่
นี่ทำอยู่ในคลิปนะครับ หอม มากินด้วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง หอมจ้ะ โอ้แตง
หมักแตงอ่อนดี ถ้าไผมีเมนูดีๆก็แนะนำเราเข้ามาได้เด้อจ้าเพื่อว่าเราเอามาเฮ็ดกินบางเทื่อก็คิดบ่ออกคือกันว่าจะกินข้าวกับอิหยังเนาะ
อร่อยอร่อย สำหรับ
จ้ำน้ำกินคำใหญ่ๆ
ครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้อง คนใดถ้ามีเมนูแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ เป็นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเนาะ เพื่อว่าวันหลังจะเอามาทำกินกันนะครับหรือว่าใครสนใจเมนูที่ผมทำเอาสามารถเอาไปทำกันได้นะครับไม่ยากนะครับเนาะส่วนประกอบอะไรอย่างก็มีอยู่ในคลิปนะครับเนาะ จ้ะ
แซ่บ
หันเดินกายกล้องไปเก้ทางหลังเนี่ยไม่ตุ้มนะครับเนาะมันนี้มากิน
<laughs> พอดีว่าเพิ่นกินข้าวไปแล้วเพิ่นเลยบ่อยากเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าจั่งซี้ล่ะกินข้าวได้น้อย
นี่ครับ
90 ปีแล้ว
ผมก็เป็นคนเจียงไฮ้นะครับ มาเป็นเขยอยู่อุดรนะครับเนาะ พูดได้สองภาษาเลยครับ พูดได้ตึงอีสานตึงเหนือนะครับเนาะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า หันนั้นบางคลิป อู้เป็นภาษาอีสานครับ พอดีว่าพออู้ได้นะครับนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานำเด้อจ้า จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป
จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเนาะ
ถ้ามีช้อนซดน้ำคือสิแซ่บเนาะ
ยำจ้อง ฝูงบินต่ำกว่าหลายครับ
เข้มข้นดีไหม
อาหารเหนือส่วนใหญ่ที่ว่าเป็นหลักเครื่องปรุงก็จะมีกะปินะครับเนาะของแต่ของทางภาคอีสานก็จะเป็นปลาร้าครับเนาะหรือว่าปลาแดก แต่ละท้องที่ก็จะบ่เหมือนกันนะครับ
พริกตำ
ปลาทู
ลืมกินหมกแตง
ก้างหลายไปหน่อยนะ
บ่ได้เอาก้างออก เอาก้างออกได้บ่นี่เวลาเฮ็ด
นี่ได้อยู่แต่ว่ามันจะเละ
บ่
มันจะเละ
เราก็เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆจั่งซี้แหม มันเละหลายอยู่บ่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปเฮาด้วยนะครับ มากินด้วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเหมาะครับนะ
เฮ็ดบ่ยากเนาะจ้ะ มีแต่เมนูเฮ็ดง่ายๆ วิธีทำง่ายๆ แล้วก็แซ่บ เอามาบอกต่อ
คลิปถัดไปอาจจะเป็นลาบเหนือนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้าพอก่อนผมว่าอย่ามาย่างพออยู่นะครับลาบเหนือ ล้ำนะครับเนาะลาบเหนือ
ลาบหมูบ่
ลาบหมูครับ จะเป็นลาบหมูนะครับเนาะ ตั้งอีสานก็จะใส่เป็นข้าวคั่วนะครับแต่ว่า ตั้งเหนือไปจะใส่เป็นเครื่องเทศนะครับอันนี้จะเป็นพวกปลาแควนนะครับเนาะมันก็จะหอมนะครับก็ต่างกันนะครับ
เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมิ้วจะเฮ็ด แปะซะปลา บ่ฮู้ว่ามีคนเคยกินบ่ แปะซะอีสาน แซ่บจ้ะ ที่เพิ่นจะมีปลา มีขนมจีน แล้วก็มี ผักห่อ น้ำจิ้มจะบ่คือน้ำจิ้มปลาเผาเด้อจ้ะ จะนิยมกินกับปลานึ่ง
น้ำจิ้มมีอย่างประกอบของเขาไข่
เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไป
<laughs>
รอติดตามชม <laughs>
แต่ว่าล้ำแต่ครับผมเสียใจอยู่ น้ำจิ้มอร่อยนะครับเนาะ
จะมีอาหารเมนูดีๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บมาก แนะนำมาบอกวิธีกันพร้อมเนาะจ้ะ แซ่บ
อร่อย
ปลาทูสดๆใหม่ๆออกมาเฮ็ด หยุดบ่ได้เลย บ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อจ้ะ แซ่บอีหลี
ถ้าอยู่ต่างประเทศ ผมเคยหานะครับจะเป็นไปห้องว่าปลาซาบะฮะ ลองเอามาทำได้นะครับเนาะปลาซาบะ บางเตืออยู่ต่างประเทศอาจปลาทูอาจจะหาซื้อยากปลาทูอย่างบ้านเขามันจะหาซื้อยากหน่อย
มันจะ เนื้อคล้ายๆกันรสชาติคล้ายๆกัน
ครับ เสียงลูกบ่าวให้
พอดีว่าลูกนอนอยู่
ลักลูกมากินข้าวเดี๋ยวนี้
ให้แม่ก๋วยไว้นะจ้ะให้แม่เอาไว้ให้
เดี๋ยวสักวันจะเอามานั่งกินข้าวตัวนะครับ <coughs> แม่อุ้ยแม่อุ้ย แม่แฟนครับ แม่แฟนก็เป็น ผู้อยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะครับสำหรับการทำคลิปของพวกเราสองคนนะครับเนาะ เป็นผู้คอยสนับสนุนหรือว่า support นะครับ
<laughs>
<laughs>
ไปตำกันมีคนสิมาหา
จะมีคนมา
<laughs>
<laughs>
มาถึงคลิปนี้เราก็ได้ไลค์80กว่าไลค์แล้วเนาะจ้ะเอ้ยคนยอดติดตาม
ผู้ติดตาม ครับ
ถึง80กว่าผู้ติดตามก็ ดีใจจ้ะเป็นยอดเล็กๆที่เราจะสะสมไปเรื่อยๆ
สำหรับบางคน อาจจะพอเข้าใจนะว่าติดตามจะได้ ปุ่มติดตามจะอยู่ใต้คลิปนะครับอยู่ในช่อง YouTube เป็นปุ่มใต้คลิปเนี่ยขึ้นว่าติดตามนี่ครับเข้ากดติดตามได้เลยนะครับเนาะ หรือว่า บางคนหากที่แบบแชร์เข้าไปในเฟซแล้วกดเข้าพอไปพอ ไอ้ตัวนั้นมันจะกดติดตามเลยบ่ได้นะครับเขาต้องไป มันจะมีจุด3จุดอยู่ตรงมุมขวา เขากดจุด3จุดนั้นนะเขาก็เปิดใน YouTube นี่ครับเขาก็เข้าไปเปิดใน YouTube เขาถึงจะกดติดตามได้นะครับเนาะ
มุมขวาบน
<laughs> มุมขวาบน นี่เป็นห้องปะแตงอย่างพวกนะครับเนาะ หมกแตงน้อย มันก็
แม่น มันหน่อยๆ
เหมาะนะครับนี่กินกับน้ำพริกกินกับลาบกินกับ เมนูที่ว่ารสจัดๆก็ล้ำนะครับเนาะ <laughs>
<laughs> พอดีมีญาติมา
มันก็มีคนมาแต่ครับ
<laughs> มือจะตำกันว่าหันว่า มีคนจะมาหา มีอีหลีเลย เป็นหลานจ้ะ หลานกับป้า เป็นน้องซั้นดอกเป็นน้อง หลานว่าซั้น
สิมากินอันนี้ได้จังได
กินแล้วเลยนี่
มันสิแทงลูกเด้
<laughs> แม่นอีหลีเพิ่นว่ามือตำกันสิมีคนมาหา มาปุ๊บเลย
เสียงลมห่วยๆ อิ่มแล้วเนาะ กินแต่เจ้าแล้ว
เดี๋ยวมื้อหนึ่งจะพาไปกินบรรยากาศอยู่บ้าน อยู่ทุ่งนา บรรยากาศดีๆเย็นๆ
อิ่มครับเนาะ อิ่ม
คือว่าหิวหลายคืออิ่มไวแท้
อิ่มขนาด มันหิว มันหิวหลาย มันกินได้บ่หลาย
อื้อหือ ผู้บ่ค่อยหิวกินได้หลายกว่า
ครับผมสนใจเอาไปทำได้นะครับ เมนูยำปลาทูนะครับเนาะ ยำปลาทูนะครับ
อืม ก็จะอิ่มแล้วคือกัน
อร่อย ลำแต่
หมดพอดี
สำเนียง ผมว่าอย่าว่าบอก ภาคเหนือแต่ละพื้นที่จะสำเนียงบ่เหมือนกันนะครับเนี่ยมันบางที่ก็จะอู้เป็นเร็วๆประมาณผมนะครับ แล้วก็ตั้งโซนลงไปตั้งเชียงใหม่นี่ก็จะเป็นอู้เยินๆอู้จ้าๆนะครับเนาะ สวัสดีเจ้าเนี่ย <laughs> อู้จ้าๆครับเนาะ
บ่ได้เอาทิชชู่มานำเนาะเราก็ดาย
<laughs> อิ่มล่ะ
อิ่มละ
น้ำ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อืม
<laughs> ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ <laughs> เมนู ยำปลาทูนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็ อร่อยตามคาดนะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะ
อืมแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะ ถ้าผู้ใดแบบเบิ่งสูตรเบิ่งหยังแล้วยังบ่ทันได้เข้าใจเนาะก็เม้นมาถามข้างล่างก็ได้เนาะจ้ะเป็นข้างล่างใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราสองคนนำเนาะจ้ะเดี๋ยวจะมีเมนูดีๆมานำเสนอตลอดเลย
ครับผมสำหรับวันนี้เขาก็
ค่ะ ค่ะ
ขอ ลาไปเพียงเท่าอี้นะครับเนาะ
ก่อนลาก็ขอขอบคุณเนาะจ้ะขอขอบคุณหลายๆที่คนที่กดติดตามเราแล้วคนที่กำลังเบิ่งเราอยู่เนาะจ้ะเนาะที่ช่วยมาปั๊มยอดวิวช่วยแชร์ช่วยติดตามให้เราเฮ็ดให้เราได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบคุณครับ ครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันกู้คู่กู้คนนะครับเนาะสาธุ
จ้า ค่ะรุ่งเรืองในหน้าที่การงานผู้ใดทำมาค้าขายขอให้ทำมาค้าขายดีๆ
ครับ
มีเงินร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเนาะจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนเพียงแค่นี้เนาะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ
สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย